ที่ผ่านมาดิฉันทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของอากาศที่ร้อน ซึ่งจะส่งผลกระทบกับร่างกายอย่างไรบ้าง คิดว่าคุณผู้ชมคงได้มีโอกาสได้ผ่านตามาบ้างใช่ไหมคะ แต่ถ้าเผื่อว่ายังไม่เคยได้ดูเลยก็แนะนำให้ย้อนกลับไปดูในคลิปเก่าๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกินไชเท้าเพื่อที่จะลดความร้อน ลดพิษในเลือด แล้วก็ดูแลระบบเลือดกันแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยมีโทรศัพท์เข้ามาปรึกษากันค่อนข้างที่จะหนาหูหนาตาขึ้น เรื่องของอาการผื่นคัน อาการผื่นคันเนี่ยค่ะเป็นเรื่องปกติ แต่จากอากาศที่ร้อนขึ้นณขณะนี้ค่ะ มันทำให้สารเหลวในร่างกายเนี่ยมันงวด เมื่อสารเหลวในร่างกายมันงวดเนี่ยมันก็ทำให้การทำงานภายในอวัยวะภายในของเราเนี่ยทำงานได้ไม่ดีเท่าที่ควร ทีนี้ที่ผ่านมาค่ะ เราก็คงจะต้องทราบกันก่อนว่า ด้วยอาหารการกินและสภาพแวดล้อมในปัจจุบันนี้ มีสิ่งแปลกปลอม มีสารเคมี มียาฆ่าแมลงค่อนข้างที่จะเยอะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในอาหารการกินในผัก ที่เรากินกันอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันนี้ค่ะ ตรงนั้นค่ะ ปัจจุบันนี้ดิฉันมองว่าเป็นสาเหตุหนึ่งที่ไม่น่าที่จะมองข้าม ที่ดิฉันพูดอย่างนี้เพราะว่าวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของการแพ้สารเคมีค่ะ นี่ค่ะเราจะมาเจาะลึกในเรื่องของการแพ้สารเคมีแล้วก็อาการผื่นคันที่อาจจะพบได้ แล้วก็หลายคนขณะนี้มีอาการนี้เกิดขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่ชอบทานผักและผลไม้เยอะๆสำหรับดิฉันเองก็เป็นหนึ่งในจำนวนของผู้ที่มีปัญหาแพ้สารเคมีแล้วล่ะค่ะตอนนี้ ชีวิตที่ผ่านมา เจ็ดสิบ ปีไม่เคยเป็นเลยนะคะ แต่ด้วยอายุที่เพิ่มมากขึ้น ภูมิต้านทานตกลงในขณะเดียวกัน เนื่องจากว่าเราอาจจะมีโอกาสได้รับสารพิษยาฆ่าแมลงมาเป็นระยะระยะ อาการครั้งแรกที่เกิดขึ้นค่ะ อันนี้คือเล่าสู่กันฟังนะคะ เพราะว่าหลายท่านอาจจะมีมีโอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น แล้วก็ไม่ทราบว่าจะดูแลยังไงวันนี้มาแชร์กันค่ะ ว่าดิฉันดูแลตัวเองอย่างไร ขนาดดูแลแบบนี้เนี่ยมันก็ยังจะเกิดปัญหากระทบกับสารพิษ แล้วก็ยาฆ่าแมลง แล้วก็สิ่งแปลกปลอมหรือสารเคมีต่างๆ ดิฉันเองปกติทำกับข้าวทานเองค่ะ ไม่ค่อยได้ออกไปทานข้างนอก เพราะว่ามีความรู้สึกว่าอาหารข้างนอกบ้านเนี่ยมันไม่ปลอดภัยเท่าไหร่ ยกเว้นแต่ว่าออกไปข้างนอกมันจำเป็น โอเคก็ทาน แต่ปกติแล้วเนี่ยก็จะหลีกเลี่ยงแล้วก็ทำกับข้าวทานเอง ทีนี้พอเราทำกับข้าวทานเองเนี่ยค่ะเวลาที่เราซื้ออาหารการกินมาเนี่ยส่วนใหญ่ดิฉันจะทานเป็นพวก ผักเป็นประจำทุกมื้อ ผลไม้ก็มีเป็นประจำเกือบทุกมื้อสิ่งที่พบเจอก็คือ ช่วงแรกที่เราล้างผักโดยเฉพาะอย่างยิ่งกะเพราโหระพาแล้วก็ผักใบเขียว เวลาเราซื้อมาเนี่ยดิฉันจะมาล้างล้างเอาดินล้างเอาทรายสมมุติว่าเป็นผักที่มีรากมาด้วยเช่นขึ้นช่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะตัดเอารากทิ้งไปก่อนแล้วเราก็ล้างน้ำสะอาดเสร็จแล้วเราก็นำมาแช่กับเบกกิ้งโซดาอันนี้เป็นวิธีการในการล้างผักและผลไม้เพื่อที่จะให้มันปลอดยาฆ่าแมลง หลังจากที่ล้างแล้วนะคะระยะหลังเราพบว่าที่ง่ามนิ้วมือเนี่ยค่ะมันจะมีผื่นคัน คือแรกๆมันจะไม่มีผื่นค่ะมันจะรู้สึกคันเฉยๆคันลึกๆอยู่ข้างใน เราก็แค่หายามาทาเราไม่ได้คิดอะไรมากมายเอ๊ะระยะหลังทำไมมันเป็นบ่อยขึ้นมีความรู้สึกสังเกตว่า เราเปลี่ยนผงซักฟอกหรือเปล่า เราใช้อะไรที่ผิดไปจากปกติหรือกินอะไรที่ผิดปกติหรือไม่ก็ไม่มีนะคะแต่สิ่งที่เราพบก็คือในช่วงเวลานั้น เราล้างผัก เพื่อที่จะเก็บเข้าตู้เย็นเนี่ยบ่อยๆ ทุกครั้งที่ล้างผักหลังจากล้างผักเสร็จเนี่ยค่ะก็จะเกิดอาการมีผื่นคันอย่างนี้เกิดขึ้น ดังนั้นเราจึงมุ่งเป้าไปที่ ผักแล้วล่ะค่ะในช่วงเวลานั้น เราล้างผัก เพื่อที่จะเก็บเข้าตู้เย็นเนี่ยบ่อยๆ ทุกครั้งที่ล้างผักนั่นแสดงว่าในผักมียาฆ่าแมลงค่อนข้างสูง เมื่อเราย้อนกลับไปดู Google ต่างๆหรือมีจากหน่วยราชการที่ส่งข้อมูลแชร์กันออกมาเนี่ยก็จะพบว่ามันจะมีผักปัจจุบันนี้ค่ะที่มียาฆ่าแมลงค่อนข้างสูงไม่ว่าจะเป็นพวกถั่วไม่ว่าจะเป็นผักคะน้ากวางตุ้งรวมถึงกะเพราโหระพาและผักบุ้งไทยผักบุ้งจีนทุกอย่างเหล่านี้ค่ะ ผู้ปลูกเองที่ผ่านมาดิฉันเคยคุยนะคะว่าพบเจอก็คือท่านมีปัญหาว่าเป็นโรคมะเร็ง หลังจากที่ทำเรื่องของการปลูกผักมาพักหนึ่งก็ได้คุยกันว่าแล้วปกติใช้ยาฆ่าแมลงไหมเขาบอกอาจารย์ ถ้าปลูกผักแล้วจะบอกว่าไม่ใช้ยาฆ่าแมลงเนี่ยเป็นไปไม่ได้ ผมเองก็ใช้ แล้วก็ข้างๆเคียงเขาก็ใช้กันทั้งนั้นถ้าไม่ใช้อาจารย์เชื่อไหมว่ามันจะไม่ได้ผักเลยเพราะอะไรเพราะว่าแมลงมันลง ดังนั้นมันเป็นความจำเป็นที่จะต้องฉีดยา และพอฉีดเสร็จแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีเวลาที่จะมาทิ้งเอาไว้นานวันเท่าที่ควรจะเป็นก็ตัดแล้วก็ขาย ดังนั้นค่ะคนที่ฉีดเองก็มีปัญหาว่าได้รับพิษจากยาฆ่าแมลงแม้ว่าเขาจะใส่อุปกรณ์ใส่เสื้อปิดหมวกอะไรก็แล้วแต่นะคะหรือว่าจะคาดปากหรือว่าจะปิดจมูกอะไรก็แล้วแต่ ตรงนั้นมันเข้าสู่ ร่างกายได้เมื่อมันเข้าสู่ร่างกายค่ะมันก็จะไปตามกระแสเลือด สิ่งต่างๆเหล่านั้นค่ะมันทำให้เกิดความผิดปกติเกิดขึ้นภายในร่างกาย พบจำนวนไม่น้อย ที่คนที่ปลูกผักแล้วเป็นมะเร็ง ตอนนี้ค่ะ คนที่กินค่ะ ถ้าไม่ได้ดูแลอย่างถูกต้อง แม้ว่าเราจะล้างอย่างสะอาดคุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่า ดิฉันเองปัจจุบันนี้ก็เจอเหตุการณ์แบบนั้นคือคัน แรกๆคันแล้วก็หายไป ตอนนี้มันไม่ใช่แบบนั้นแล้วสิคะ ตอนนี้มีความรู้สึกว่ามันคันบางจุดเนี่ย พอรู้สึกคันเนี่ยนะคะ มันก็จะคันลงไปลึกๆ อย่างเช่นอ่ะตรงนี้นะคะ ตรงนี้อ่ะนะคะ ตรงนี้ อยู่ดีๆเนี่ยมันก็จะรู้สึกคันขึ้นมาเฉยๆ พอคันสักพักหนึ่งมันก็จะเป็นตุ่มนูน ผิวมันจะนูนขึ้นมา แล้วคันลึกๆอยู่ข้างใน เกาเท่าไหร่ไม่หายเลย หลังจากที่ปรึกษากับผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญแล้วเป็นไปได้ที่จะได้รับสารพิษสะสมในเลือด สิ่งที่เล่ามาตรงนี้นะคะ ก็เพียงแค่จะแชร์ประสบการณ์ เพื่อให้หลายๆท่านที่อาจจะพบเจออาการที่เป็น หรือว่าไปทานอาหารนอกบ้านอะไรก็หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยง แล้วก็เวลาเราทำกับข้าวภายในบ้านนะคะ ก็จะต้องระมัดระวังมากขึ้น